กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็ได้พระสวยๆครับชุดใหม่ครับผมเอามาฝากพี่พี่ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับศูนย์หกสี่นะครับเจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมเลยได้เลยนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับราคาแบ่งปันนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกนะครับผมอ่าเป็นเหรียญนะครับพระเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับพร้อมตลับเงินนะครับเป็นตลับเงินโรงงานนะครับเป็นตลับเงินโรงงานนะครับ อ่าเป็นพระเนื้อกระไหลทองนะครับกระไหลทองสวยๆครับนี่ฮะกระไหลทองสวยๆเดิมๆเลยนะครับพระครูวิมลคุณากรนะครับวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับสองสี่กว่านะครับสองสี่กว่านะครับเหรียญคมๆนะครับเหรียญคมๆนะครับใบหน้าติดคมชัดนะครับใบหน้าติดคมชัดนะครับพร้อมตลับนะครับเป็นตลับเงินโรงงานนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆเลยนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับผมเปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นนี่ครับผมลูกใหญ่ๆครับเป็นตะโพนนะครับเป็นตะโพนหลวงพ่อฟักนะครับตะโพนหลวงพ่อฟักนะครับยิ่งตียิ่งดังนะครับตะโพนมหาลาภนะครับตะโพนมหาลาภนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับด้านข้างจะเป็นอาจจะมีอุดผงแบบนี้เลยนะครับจะมีอุดผงอุดข้างเก่าๆนะครับอุดผงอุดข้างเก่าๆมีรอยจานนะครับมีรอยจานเต็มสูตรนะครับเป็นหูหูเชื่อมแบบนี้ฮะมีหูนะครับมีหูในตัวนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับสำหรับตะโพนพี่ๆท่านใดชอบนะครับเอา สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทนะครับตะโพนหลวงพ่อฟักนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับหรือโทรมาสอบถามถามไถ่ได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับยินดีรับทุกสายนะครับผมต่อไปนะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับหลวงปู่รอดวัดในลงครับลงรักเก่าๆนะครับลงรักเก่าๆแบบนี้เลยนะถักเชือกสวยๆนะครับถักเชือกสวยๆนะครับเลี่ยมเงินให้พร้อมห้อยเลยนะครับเลี่ยมเงินให้พร้อมห้อยเลยนะครับเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดในลงครับอันนี้ลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่นะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยครับผมเลี่ยมเงินพร้อมห้อยสวยๆครับเอา สามพันห้าร้อย บาทครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ อ่าต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นเสือนะครับอ่าเสือหลวงพ่อปานครับผมเป็นปลายเขี้ยวแกะนะครับตัวเล็กๆน่ารักครับอ่าปลายเขี้ยวแกะตัวเล็กๆน่ารักเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเหมือนกันนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยสวยๆครับตัวนี้นะครับเอา สองพันห้าร้อย บาทครับผม สองพันห้าร้อย บาทครับผมเสือหลวงพ่อปานนะครับขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงแอดไลน์มานะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นพระกิ่งนะครับเนื้อทองผสมครับวัดสุทัศน์ครับพระกิ่งเนื้อทองผสมวัดสุทัศน์นะครับกิ่งแต่งเก่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับกิ่งแต่งเก่าเนื้อสวยๆครับกิ่งแต่งเก่าเนื้อสวยๆครับอ่าสำหรับพระกิ่งนะครับเอา สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทนะครับมีต่อโค้ดด้านหลังนะฮะอ่าพระกิ่งสวยคมนะครับอ่าพระกิ่งสวยคมเลยนะครับเป็นเนื้อทองผสมเก่าๆนะครับเป็นเนื้อทองทองผสมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับมีสององค์นะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ สามพัน บาทนะครับต่อไปนะครับองค์ที่สองครับอ่าสวยทั้งสององค์เลยนะครับมีสององค์นะครับมีสององค์นะครับจะว่าสามซะแล้วนะฮะอันนี้องค์ที่สองนะครับอันนี้องค์ที่สองครับผมอ่าอันนี้องค์ที่สองนะครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับเปิดไว้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับราคาก็ลดหย่อนกันได้นิดหน่อยนะครับผมต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นแพะนะครับแพะเขาควายเผือกนะครับนี่ฮะสวยๆแกะสวยๆเลยนะครับแพะเขาควายเผือกนะครับหลวงปู่อ่ำนะครับวัดหนองกระบอกนะครับแพะหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกครับแกะสวยๆศิลปะชาวบ้านสวยงามนะครับแพะฐานบัวนะครับหายากนะครับผมเอา สองพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับแพะหลวงปู่อ่ำนะครับเอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับเนื้อแก่เงินนะครับเนื้อแก่เงินนะครับขึ้นพายเงินแก่เงินแบบนี้เลยนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเส้นริ้วจีวรสวยความสวยคมนะครับหน้าตาหลวงพ่อยิ้มสวยแบบนี้เลยนะครับหน้าตาหลวงพ่อยิ้มสวยแบบนี้เลยนะครับชุดนี้เอาอาองค์ละพันสองแล้วกันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับเนื้อแก่เงินนะครับสวยๆเลยนะครับเนื้อแก่เงินสวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทครับต่อไปนะครับองค์ที่สองครับผมอันนี้องค์ที่สองครับองค์ที่สองก็สวยนะครับนี่หน้ายิ้มยิ้มครับพระก็สภาพใช้หน่อยนึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมสวยนะครับ เนื้อแก่เงินเลยนะครับเนื้อเงินผสมนะครับแก่เงินนะครับต้องดูมีลายตามมุ้งแบบนี้ฮะดูเก่าเข้าตำรานะครับดูเก่าเข้าตำรานะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผมองค์ที่สองครับอันนี้องค์ที่สองนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับต่อไปนะครับองค์ที่สามครับผมอ่าองค์ที่สามครับเนื้อสวยๆครับองค์ที่สามเนื้อสวยๆครับยิ้มสวยๆครับเส้นริ้วจีวรสวยคมนะครับเส้นริ้วจีวรสวยคมแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะอันนี้องค์ที่สามนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับต่อไปองค์ที่สี่ครับมีห้าองค์นะครับสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับมีอยู่ห้าองค์นะครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับสวยทุกองค์เลยนะครับพิมพ์นี้ชุดนี้นะครับพิมพ์นี้ชุดนี้สวยทุกองค์เลยนะครับอันนี้องค์ที่สี่ครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับอ่าเปิดไว้องค์ละพันสองนะครับเปิดไว้องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับต่อไปองค์ที่ห้าครับคาบเบ้าดินไทยเดิมๆครับคาบเบ้าดินไทยเดิมๆนะครับหน้าหลวงพ่อยิ้มสวยๆแบบนี้เลยนะครับหน้าหลวงพ่อยิ้มสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่ห้าครับผมอ่าเลี่ยมกรอบเก่าสีชาคลาสสิกวินเทจคลาสสิกเลยนะครับเลี่ยมกรอบสีชาคลาสสิกเลยนะครับอันนี้องค์ที่ห้านะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับต่อไปนะครับมาดูเป็นพระขนาดห้อยคอนะครับเป็นพระราชการนะครับพระยุคราชการนะครับเป็นพิมพ์นาคเป็นพิมพ์นาคปกนะครับพิมพ์นาคปกนะครับปิดทองคำแท้นะครับปิดทองคำเปลวแท้นะครับผมนี่ฮะสวยๆเลยนะครับลงรักปิดทองเก่านะครับก้นอุดผงเก่าแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์นาคปกนะครับเป็นพิมพ์นาคปกครับเอา หนึ่งพัน บาทครับผม หนึ่งพัน บาทครับผมมีอยู่สี่องค์นะครับมีหลากหลายพิมพ์นะครับอันนี้เป็นพิมพ์พระสังกัจจายนะครับพิมพ์พระสังกัจจายนะครับยุครัตนะนะครับใต้ฐานลงรักลงชาตินะครับลงรักลงชาติเก่าสวยเลยนะครับลงรักลงชาติเก่าสวยเลยนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับรัตนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับต่อไปนะครับองค์ที่สามครับองค์ที่สามนะครับอ่าสวยๆเลยนะครับเป็นพิมพ์พระสังกัจจายนะครับเป็นพิมพ์พระสังกัจจายนะครับสวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่สองครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มานะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่สี่ครับผมอันนี้องค์ที่สี่ครับอันนี้องค์ที่สี่ครับผมนะครับอ่า หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกศชโยนะครับพิมพ์ตลกนะฮะพิมพ์ตลกอันนี้เขาเรียกกันเรียกจะหน้าเรียกหน้าพิมพ์ว่าพิมพ์ตลกนะครับอันนี้เอาองค์ละ หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณนะครับพิมพ์วัดเกศชโยครับผมอ่ะมีอยู่สามองค์นะครับพิมพ์นี้นะฮะได้มาสามองค์นะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับอันนี้องค์ที่สองครับผมอันนี้องค์ที่สองนะครับเอา หนึ่งพัน บาทครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับอ่ะต่อไปนะครับองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับชุดนี้นะครับอันนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับต่อไปนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอ่าเนื้อว่านนะครับวัดพระโคนะครับนี่ฮะเนื้อว่านแห้งๆนะครับเนื้อว่านผงว่านแห้งๆเก่าๆเลี่ยมกรอบเก่าวินเทจแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมกรอบเก่าวินเทจแบบนี้ฮะวัดพระโคมีสององค์ครับเอาองค์ละ หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับ หนึ่งพัน บาทครับ อ่าราคาก็ลดได้นะครับมา ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาอันนี้องค์ที่สองครับวัดพระโคนะครับองค์ที่สองนะครับเลี่ยมกรอบเก่าคลาสสิกครับเลี่ยมกรอบเก่าคลาสสิกสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะเลี่ยมกรอบเก่าคลาสสิกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับอ่าพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อพิมพ์ใหญ่สวยๆนะครับเนื้อละเอียดละเอียดนะต้องดูเห็นแร่ดอกมะขามสวยๆเลยนะครับเลี่ยมกรอบวินเทจคลาสสิกเลยนะครับเลี่ยมกรอบวินเทจคลาสสิกสวยๆเลยนะครับอ่าพระซุ้มกอเอา หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับ หนึ่งพัน บาทครับอ่าองค์ที่หนึ่งนะครับอันนี้องค์ที่สองครับผม อันนี้องค์ที่สองครับ เนื้อออกมะขามเปียกนะครับสวยๆเลยนะครับ ซุ้มแขนลึกๆนะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับ หนึ่งพัน บาทครับขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงก็ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับผมอันนี้องค์ที่สามครับสวยๆครับเลี่ยมกรอบเก่าคลาสสิกเลยนะครับเลี่ยมกรอบเก่าคลาสสิกเลยนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับองค์ที่สี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพิมพ์สองสี่เก้าเจ็ดนะครับนะเลี่ยมกรอบเก่าโบราณเลยนะครับด้านหลังมีแร่นะครับมีแร่เพชรหน้าทั่งออกสีทองทองเงินเงินนะครับทองทองนะฮะอ่ะนะครับผมเอา หนึ่งพัน บาทครับผม หนึ่งพัน บาทหลวงปู่ทวดนะครับเลี่ยมเก่าครับสองสี่เก้าเจ็ดครับผมอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปนะครับองค์ที่สองครับอันนี้องค์ที่สองครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับสวยคลาสสิกนะครับสวยคลาสสิกเลยนะครับอันนี้องค์ที่สองครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สามครับองค์ที่สามครับอันนี้องค์ที่สามครับอันนี้องค์ที่สามนะครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่สาม นะครับต่อไปนะครับองค์ที่สี่ครับต่อไปองค์ที่สี่ครับอันนี้องค์ที่สี่ครับสวยๆเลยนะครับ อันนี้องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าครับองค์ที่ห้าครับ อันนี้องค์ที่ห้านะครับ ดูนะครับพระเก่านะครับคือขึ้นไขว่านแห้งๆเลยนะครับขึ้นไขว่านแห้งๆเก่าๆเลยนะครับในองค์ที่ห้านะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทต่อไปองค์ที่หกครับ องค์ที่หกครับเลี่ยมเก่าคลาสสิกครับเลี่ยมเก่าคลาสสิกครับ เลี่ยมเก่าคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับชุดนี้นะครับหลวงปู่ทวดนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับมาดูเป็นพระลีลาเม็ดขนุนครับผมนี่ฮะ เนื้อออกโทนสองสีนะครับสวยๆเลยนะครับเนื้อออกโทนสองสีสวยๆเลยนะครับนี่ฮะคาบกุเดิมๆนะครับคาบกุเดิมๆนะครับพร้อมตลับนะครับพร้อมตลับนะครับเป็นตลับเขาเรียกอะไรตลับแปะตังนะครับผม พระลีลาเม็ดขนุนเอา หนึ่งพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพระสวยนะครับพระสวยนะครับมีสององค์นะครับนี่ฮะองค์นี้องค์ที่สองมีหน้ามีตานะครับ องค์ที่สองมีหน้ามีตาคราบกุเดิมๆนะครับภาพกุเดิมๆสวยๆไม่ผ่านการใช้นะครับนี่ฮะไม่ผ่านการใช้ใส่กรอบพร้อมห้อยครับผมใส่กรอบพร้อมห้อยเลยนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปนะครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับอ่าจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้สวยคลาสสิกครับองค์นี้สวยคลาสสิกครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมองค์ที่หนึ่งครับหน้าตาหลวงพ่อยิ้มสวยเลยนะครับหน้าตาหลวงพ่อยิ้มสวยหูปิงนะครับห่วงปิงหูปิงนะครับขึ้นกระแสทองนะครับขึ้นเกล็ดกระดีกระแสทองเลยนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับจอบเล็กนะครับต่อไปองค์ที่สองครับองค์นี้ก็จะ ผ่านการใช้มาหน่อยหนึ่งนะครับพระนี้อยู่ในกรอบนะครับอยู่ในกรอบเลี่ยมกันน้ำนะครับเลี่ยมกันน้ำ สวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับองค์ที่สองครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สามครับองค์ที่สามเป็นจอบใหญ่นะครับองค์ที่สามเป็นจอบใหญ่ครับ นี่ฮะจอบใหญ่สวยๆครับจอบใหญ่สวยๆเนื้อมันๆครับเนื้อมันๆเลยนะครับ ชุดนี้เจ้าของเดิมเขาเลี่ยมเก็บ สภาพผิวหมดเลยนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่องค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยสวยทุกองค์เลยครับจอบนะครับดูหน้านะครับดูใบหน้าหลวงพ่อติดคมชัดนะครับใบหน้าหลวงพ่อติดคมชัดนะครับอันนี้องค์ที่สี่ครับผม หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับต่อไปองค์ที่ห้านะครับองค์ที่ห้านะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับองค์ที่ห้าครับหน้าตาหลวงพ่อยิ้มยิ้มครับหน้าตาหลวงพ่อยิ้มยิ้มครับผมอันนี้องค์ที่ห้านะครับสวยคลาสสิกครับสวยคลาสสิกครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับพิมพ์หน้าแก่ครับผมพร้อมตลับเลยนะครับนี่ฮะดูคราบรักราดำสวยๆครับนะหน้าตายิ้มสวยเลยเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูข้างในนะครับ ทำไมมีครีมนะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมองค์ที่หนึ่งนะครับพระผงสุพรรณนะครับพระผงสุพรรณสวยๆเลยนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับชุดนี้นะฮะพระผงสุพรรณนะครับนี่ครับผมอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับผม องค์ที่หนึ่งครับ เก่านะครับ เก่าเลยนะครับมีขี้ยุงนะครับมีขี้ยุงติดนะครับ นี่ฮะคราบกุเดิมๆครับภาพกุเดิมๆครับไม่ผ่านการห้อยไม่ผ่านการใช้เลยนะครับพร้อมกรอบครับผม หนึ่งพัน บาทครับองค์ที่หนึ่งครับ ต่อไปองค์ที่สองครับองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับองค์ที่สองเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มครับ ลง อ่าคาบกุคาบรักลาดำเดิมๆนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มครับ ด้านหลังเห็นรอยนิ้วมือชัดเจนครับองค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามนะครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับสวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมเลยนะครับพระผงสุพรรณชุดนี้นะฮะดูนะฮะ หน้าตาติดคมชัดนะครับหน้าตาติดคมชัดสวยๆครับสวยๆเลยนะครับ นะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับอชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ